จัดมือตลอดนะครับนะ ถ้าใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะติดเบาะแล้วถ้าใส่อย่างนี้
เอาอีกชั่วบ่ลูกพี่
ใส่อย่างนี้ โคตรงามว่ะ
Can I get a hi?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ แม่ชื่อคลิปก็น่าจะบอกไปแล้วนะว่าวันนี้ผมจะทำอะไรนะ แล้ววันนี้นะครับผมว่า ผมคิดว่านะ น่าจะไม่มีคนทำหรืออาจจะมีคนทำน้อยนะครับนะ น้อยในที่นี้จะทำอะไรเดี๋ยวมาชมกันครับเดี๋ยวมาดู item ก่อนนะว่าพี่วิวจะใส่อะไรไปในโครงไก่น้องเฉาก๊วยวันนี้นะครับ อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่นะครับนะ นี่อุปกรณ์ของเรานะครับ นี่สามอย่างครับน้องๆ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะกูลืมปะ อันนี้เขาเรียกอะไรปะเดี๋ยวกูขอเปิดดูได้ไหมเนี่ย แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าฝาครอบวาล์วนะครับ พร้อมกับตัวระบายไอแล้วเป็นตัวตัวเทพด้วยครับน้องๆคิดดูดิเขาเรียกว่าหัว fitting สแตนเลสนะครับผมเป็นไงครับ ดูสก่อนเอาเรื่องนะครับพร้อมกับสียิงทรายนะครับผมเนี่ยเพียงไดดูงานดูงานนี่สีมีให้เลือกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าระบายไอน้ำมันเครื่องโอ้ยกว่ากูจะคิดออก เออ เนี่ยระบายไอน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทรงเชงโครงไก่มีเปล่านะเขามีคนใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะพร้อมกับตัวนี้ นี่แหละ นี่คือดาวเด่นของคลิปนี้ครับน้องๆ เรามาดูกันว่า จะใส่โครงไก่กับจุดไหนได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องเฉาก๊วยก็เป็นถังมิเนียมอย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมล่ะ แล้วมันจะยัดใส่ตรงไหนได้นะครับเอาเรามาดูของกันก่อนนะครับนะอ่ะไล่ไล่ไล่เรียงกันหน่อยนะนี่กับพร้อมกับสายอันนี้ เขาเรียกสายยังเกาะเรื่องพี่
สายระบาย
สายระบาย เออ นี่นะครับ นี่ได้มาสามเมตรนะครับน้องๆอืม
ใส่ทั้งหมดเลยครับ
นี่ วางปุ๊บนี่เพียงใดอันนี้สามเมตรเพื่อได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็นี่ทั้งนักไอเนี่ยเนี่ยมั่วไอไอไอสิบอกมุตัวเด้ออันนี้มันจะมีแบบสีอโนไดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สีดิบ อันนี้ราคาสิบ่ซ้ำกันอโนไดนี่เพิ่มร้อยหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ คันบ่อโนไดก็สิอยู่หกร้อยห้าสิบ ถ้าอโนไดเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนะนี่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดสองร้อยห้าสิบพร้อมกับหัว fitting อันนี้เป็นน็อตเลส นะครับเป็นเป็นงานสแตนเลส ไม่ใช่มีเนียมนะ งานสแตนเลสนะครับผมน้ำหนักก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนิดนึงนะครับพร้อมกับนี่
โอ้ยว่าเอาไว้เลย นี่ไงลูกพี่
ฝาครอบวาล์วเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ พร้อมกับหัว fitting สแตนเลสอุ๊ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยมันดูหรูหราดีนะ เนี่ยอยากได้เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้เจม Racing มีของเลือกสีได้นะครับจะเอางานดิบก็ได้งานไดก็ได้นะครับสายเขาก็มีให้นะครับติดต่อเจม Racing ได้เลยจะเอากี่เม็ดหนึ่ง สอง สามว่ากันไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาประกอบใส่ให้ดูนะครับนะว่า อันนี้ใส่ได้แน่นอนเพราะว่ามีตำแหน่งแต่ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ จะใส่โครงไก่ครับน้องๆเพราะว่าปกติพวกนี้จะใส่กับร้อยยี่สิบห้านะครับก็เอาไว้ใน
Can I get a hi?
U-box นะครับก็ขันยึดกับ U-box ก็ได้น่าจะได้เลยนะครับแต่ เราจะขันตรงไหนกับโครงไก่เดี๋ยวไปดูรถเราเราไปหาตำแหน่งกันเลยนะครับนะนี่โครงไก่ของเราเปิดเบาะมาปุ๊บ <laughs> ทุกคนว่าจะใส่ตรงไหนได้เดี๋ยวลองหาตำแหน่งดูนะถ้าว่าเป็นตรงนี้ จานจานต้องมาดูอยู่ฝั่งนี้ป่ะเอออยู่ฝั่งนี้ป่ะ ถ้าว่าเป็นตรงนี้นะครับน่าจะไม่ได้นะครับ
อ้าวนึกว่าได้
บ่ได้แล้วเนาะหมอถ้าเป็นโครงไก่แบบล้วนๆไม่มีเฟรมก็น่าจะได้นะ
โอ้ถ้าได้นี่เท่เลยนะ
แต่ผมว่า เออเท่เลยนะถ้าได้ตรงนี้นะเพราะว่าดัดหูตรงนี้นิดนึงก็ยึดกับตรงนี้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวทางเผื่อแบบจะทำตามนะครับมันก็ดูเท่ดีนะแต่ในในความเท่ก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวดักไอนะครับนะดักไอน้ำมันเครื่องนะครับนะมา เปิดเบาะเป็นไง ติดไหมติดว่ะต้องลงไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นทรงเชงเฟรมเต็ม ถ้าเป็นถังมีเนียมอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นทรงเชงเฟรมเต็มแล้วเป็น U-box ใส่ U-box เข้าไปได้เลยนะครับยึดกับ U-box ได้เลยเพราะฉะนั้นก็เลือกกันเอาก็แล้วกันนะครับอืมให้ดูตำแหน่งก่อนนะ สำหรับโครงไก่ใส่ตรงนี้น่าจะได้แต่ต้องงอหูนิดนึงนะครับเขาก็จะมีระยะเผื่อไว้ให้อยู่นะฮะปึ๊บแต่ของเราไม่ได้ตรงนี้ผ่านไป มาดูใต้เบาะ มันใส่จังสี่บ่ ถ้าใส่ตรงนี้เป็นไงจัน
ปิดบอลไม่ได้ครับ
ปิดเบาะไม่ได้ใช่ไหมลองลองลอง แย่เขาต้มได้
ต้องตัดอ่ะอืมต้องตัดเบาะ
ตัดเบาะเหลือครึ่งนึง
เราขี่คนเดียวอยู่แล้วนี่
เฮ้ย จีเนียส ยอดว่ะ เฮ้ยจันไม่ใช่แล้วมั้ง <laughs> พี่ปอคิดอะไรกับกูด้วยเนี่ย
เห็นจับมือตัดงานให้เห็นจับมือตลอด
เออ จัดมือตลอดนะครับนะ ถ้าใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าจะติดเบาะแล้วถ้าใส่อย่างนี้
เฮ้ย
ใส่อย่างนี้ ไม่ได้อีก ใส่อย่างนี้เฮ้ยใส่อย่างนี้มีแนวโน้มว่าจะได้เหรอทุกคน นี่นี่นี่
เฮ้ยเข้าท่าว่ะ
ใส่ตรงนี้น่าจะได้นะปิดเบาะได้ด้วย
ปั๊บ
เฮ้ย นี่ เฮ้ย
เฮ้ยใต้เบาะ
เฮ้ย เฮ้ยเท่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองมองมองจากข้างหลังมองจากข้างหลัง
เออเออเออเฮ้ยเป็นไงเป็นไงถ้าอยู่อย่างเงี้ย
เอาลงมาอีกได้เปล่า
เอาลงมาอีกตรงยังไงวะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ โอ้ก็ต้องติด
อย่างงี้เอ้ยได้นะ ถ้าตรงนี้เอ้ยแม่งเท่ดีป่ะ
ข้างหลังก็แอบเห็นนิดนึง
เออ
แดงๆนิดนึง
แต่ผมมีอีกตำแหน่งหนึ่งให้ทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยเอาตำแหน่งไหนดีแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเจาะภายในคลิปนี้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ซึบนี่อันนี้คือตำแหน่งที่ผมวางไว้แล้วตอนแรกเลยนี่ มันปุ๊บก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็เจาะรูผ่านตรงนี้ปุ๊บ ขันน็อตจบเลยปุ๊บปิดเบาะได้ด้วย แล้วไม่โดนล้อด้วยนะเดี๋ยวพี่ปอมดูข้างใต้อีกทีหนึ่งก็ได้ หน้าตามอยู่อย่างนี้เลยเว้ย นี่เฮ้ยเท่เว้ยซ้อมข้างใต้นะ
เออ
เฮ้ยเท่ว่ะ
แดงแดง
เฮ้ยมีใครทำเปล่าวะ ก็ยังไม่รู้นะ แต่มันก็เท่ดีนะตอนแรกว่าจะไปใส่ร้อยยี่สิบห้าน้องมะลิเรานะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจากตัวฝาครอบวาล์วก่อนเลยเพราะว่ามันง่ายเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มาทำทีหลังนะครับผมนะ
Can I get a hi?
มิดอ่ะ มิดอ่ะ
มิดดำ พร้อมนำเสนอแล้วตอนนี้ <coughs> มาดูช่วงท้ายกันก่อนเลยทุกคน
ครอบไปด้วยครอบครอบครอบ
โคตรงามว่ะ
เออ
เฮ้ย มีใครทำปะดูข้างใต้ยานกูว่าสวย เนี่ย เบย โครงไก่มีของครับน้องๆ มาดูเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครอยากจะทำตามนะครับ แล้วกำลังขับโครงไก่อยู่นะครับนะสำหรับใครที่ทำถังมีเนียมนะครับ เอาแบบนี้เลยนะ ผมว่าดูข้างใต้เดี๋ยมีของครับน้องๆ
เฮ้ย
เปิดเบาะหน่อย
ของ
อะไร
ของ
ของ เออ ของอะไรของยัง
ของก็มีของไง
ของยัง เออย่างนี้กล่องอีกกว่านี้โอ้ เอาเนี่ย ตอนแรกนะ วางแผนกับพี่ฟี่ว่าจะใส่ตรงนี้ครับพี่ปอ เนี่ย ใส่ตรงนี้ แต่ตรงนี้เท่กว่าเว้ย เพียงแต่ดูการเก็บสายของพี่ฟี่นะครับ นี่เดินสายนี่ เพราะว่าตอนแรกที่จะเอามาใส่ตรงนี้ยังไม่ได้นึกถึงไง แต่พอเราเอามาใส่ตรงนี้จริงๆ มันจะกลายเป็นคว่ำหน้าตัวนี้ เดี๋ยวน้ำมันเครื่องจะมากองอยู่ตรงไส้กรองถูกต้องปะ ครับ เออ เราเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ
ความหน้าความหน้า
ความหนาตัวนี้ว่าแม่นหนาคน
โอ้
โอ้ยหนัวเฮ้อ เอาเนี่ย ตัวทางดักไอเสร็จไปที่เรียบร้อยการเดินสายตามนี้เลยนะครับ ทุกคน แต่ถ้ายัง
โอ้โหพี่ปอสองสูบ
ยังอีก โอ้ โห
สองสูบ
เอามาว่างยังเอาไปเก็บไว้
โอ้โหโกหกนี่หว่า
โอ้ยหนัว ปั้นสมองคลิปเลยสิบ่จบเอา เออเอาตัวทางดักไอเสร็จนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตรงเอ่อ นี่น็อตน้ำมันเครื่อง นี่ก็เดินสายเข้านี่เลยนะครับ ขึ้นนี่เลย มันก็จะวิ่งไปหาตัวทางดักไอเมื่อตะกี้นะครับอ่าเป็นไง ทีนี้ดูฝั่งขวาพี่ปอข้างล่างนี่เลย ฝาครอบวาล์วของเรา คือข้อดีของหัว
อ่า
fitting แบบนี้คือมันทนทานนะครับ ยากที่จะพังนะครับนะ แล้วดูงานที่เขาแบบเชื่อมมานะทุกคนเห็นไหม คือแน่นหนามากๆเลยนะครับ ใครชอบสีไหนก็สั่งได้นะครับ บอกบอกพี่เจมส์ได้เลยนะครับ อยากได้สีไหน ติดต่อพี่เจมส์ได้ ส่วนทางดักไอเลือกสีได้หรือจะเอาดิบก็ได้นะครับ ส่วนสีกับดิบเนี่ยต่างกันนะตัวทางดักไอเดี๋ยวย้อนคืนมาตรงทางดักไอหน่อยครับพี่ปอครับย้ำอีกทีหนึ่งหน่อยนะครับ ถ้าเป็นงานดิบ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นงาน anodize นะครับเพิ่มอีกร้อยเดียวก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวฝาครอบวาล์วเมื่อตะกี้นะครับ เจ็ดร้อย นะครับ พร้อมกับหัว fitting สแตนเลสนะครับ สายเลือกได้เลยจะเอากี่เมตร บอกพี่เจมส์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นย้ำไว้ให้อีกทีหนึ่งสักสิบวินะอาจารย์ เอาแบบแช่ยาวๆนะเผื่อเขาค้นหาไม่เจออีกเออ
เจมส์ Racing อ่า
เจมส์ Racing นะครับ เจมส์เว้นวรรค Racing ขึ้นตามนี้เลยนะครับนะ อ่ะนี่ขอบคุณพี่เจมส์ด้วยที่เอา item ดีๆ ส่งมาให้ถ่ายนะครับนะ จริงๆผมก็อุดหนุนเขานั่นแหละนะครับนะ <laughs> แต่มันชอบไง เราก็เลยต้องถ่ายให้เขานะ นี่นะเนี่ยจบครับ เสร็จไปที่เรียบร้อย
ดำดำดำ
ขาวขาวขาว บอมี่ฟิลครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเด้อกดติดตามกดเอาเดซิ่งให้ครบทุกช่องทางตอนนี้ห้าแสน sub ไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมทุกคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ แก้ว เอา เนี่ย
น้ำตาลน้ำตาล
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก